มื้อกลางวันนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ เด็กๆได้ทำเองอะกินกันอร่อยมาก อร่อยไหมเทีย ทำท่ายังไงล่ะอร่อยอะ
อร่อย
เก่งมากกินเยอะๆลูก แล้วไอเบิลล่ะอร่อยไหมครับ
อร่อยคนเดียว
อร่อยไหมครับ
หน้าแกแดงเลยอ่ะ
เอาสิกินสิทำไมอ่ะเป็นไรอ่ะ
ไม่มีเพื่อน
ไม่มีเพื่อนกินก็เหงาพี่ๆเขาลุกไปเติมกันเหรอลูก
ไก่หมด
นี่ ไก่หมดไปเติมใหม่ พอใจเป็นไงบ้างพอใจ โอ้โห
ดูข้างๆดิ แล้วกับยีมีน้ำแกงนะ แม่แปมพี่แกะใหญ่จัง
พี่แป้งหมดเกลี้ยงจานไม่ต้องล้างเลยเหรอ อร่อยไหมครับ
อร่อย ไปเติมน้ำก่อนดีกว่า ครูพัก หันหน้ามาหน่อย
น้ำขิงอร่อยไหม ใช้ซ่อมไหมลูกคุณครูเอาซ่อมให้เอาไหมคะ อ่ะเดี๋ยวคุณครูเอาซ่อมมาให้
แม่แปมกินจะหมดแล้ว
เก่งมากลูกเก่งมาก